สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ Hard Reset โทรศัพท์มือถือของ INOVO นะคะ จะเป็น INOVO I ห้าศูนย์สาม J เจ็ด นะคะ ถ้าเครื่องติดรหัสผ่านนะคะ ไม่สามารถเข้าไปใช้งานในตัวเครื่องได้ เราแก้ไขได้ง่ายๆด้วยการทำการ Hard Reset ก่อนอื่นเลยปิดเครื่องนะคะ แล้วก็นำเมมนำซิมออกจากเครื่องให้เรียบร้อย จากนั้นก็ประกอบเครื่องเสร็จแล้วก็ให้ใช้ปุ่มปิดเปิดเครื่องพร้อมกับปุ่มเร่งเสียงกดพร้อมกันค้างไว้ นะคะ พอขึ้นรูปนี้แล้วนะคะ ก็ให้ใช้ปุ่ม ใช้ปุ่มปิดเปิดเครื่องพร้อมกับปุ่มเร่งเสียงกดพร้อมกันนะคะ นับหนึ่ง สอง แล้วก็ปล่อยนิ้วนะคะ แล้วก็จะขึ้นหน้าจออย่างนี้ หลังจากนั้นให้ใช้ปุ่มลดเสียง เลื่อนลงไปคำว่า Wipe Data Factory Reset ถ้าเลื่อนผิดก็ให้ใช้เครื่อง เอ่อ ปุ่มเร่งเสียงนะคะ เลื่อนขึ้นไป พอตรงกับคำว่า Wipe Data Factory Reset ก็ให้ใช้ปุ่ม ปุ่มปิดเปิดเครื่องกด พอขึ้นหน้านี้ก็ให้ใช้ปุ่มลดเสียงนะคะ เลื่อนลงไปคำว่า Yes Delete All User Data จากนั้นก็ใช้ปุ่มปิดเปิดเครื่องกดไปอีกหนึ่งครั้ง พอหน้าจออย่างนี้ก็ใช้ปุ่มปิดเปิดเครื่องกดไปอีกหนึ่ง หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็รอให้เครื่องทำการ reset ตัวเอง ช่วงนี้จะใช้เวลานานหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะตัดช่วงที่รอออกไปประมาณสัก สองสาม นาทีนะคะ เพื่อความรวดเร็วในการอัปโหลดคลิปนะคะ ค่ะ การ Hard Reset นะคะ จะทำให้ข้อมูลที่เราได้ลงไว้ในตัวเครื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพเพลงรายชื่อ เอ็ม พี สาม เอ็ม พี สี่ นะคะ แอปพลิเคชันต่างๆที่เราได้ลงไว้ในตัวเครื่องไม่เกี่ยวกับ Memory Card นะคะ พอเราทำการ reset แล้วมันจะทำให้ข้อมูลหายไปหมดเลย เพราะฉะนั้นอย่าลืมทำการสำรองข้อมูลที่สำคัญไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ reset เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอให้หน้าจอขึ้นมาหน้าเมนูหลักก่อนนะคะ นี่นะคะก็หายไปหมดแล้วนะคะ ที่เราได้ทำการ lock ไว้นะคะ ตั้งรหัสผ่านไว้หรือว่าตั้ง pattern ไว้ก็หายไปหมดแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วการ Hard Reset INOVO I ห้าศูนย์สาม J เจ็ด สวัสดีค่ะ